Run.
อสูรกายแห่งอวกาศกลับมาอีกครั้งในหนังเอเลี่ยนภาคใหม่ สานต่อจิตวิญญาณหนังไซไฟสยองขวัญคลาสสิกที่ดำเนินโลดแล่นในโลกภาพยนตร์มาตั้งแต่ปี 1979 งานนี้สยองขวัญจัดเต็ม แอคชั่นลืมหายใจ ผมดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไรบ้างมาคุยกันครับกับจังหวะจะรีวิว Alien Romulus
3, 2, 1.
ภาพยนตร์ Alien Romulus เป็นงานกำกับของผู้กำกับเฟเด อัลวาเรส ผู้กำกับฝีมือดีที่ถ่ายทอดความกดดันเก่ง นำเสนอความมันสยองขวัญได้อย่างบ้าคลั่งจาก Don't Breathe และ Evil Dead โดยเรื่องราวของภาค Romulus จะอยู่ระหว่าง 20 ปีหลังเอเลี่ยนและ 37 ปีก่อน Aliens หรือว่าช่วงเหตุการณ์ระหว่างหนังสองภาคแรกนั่นเอง
Yo!
Stop playing around, man. Just get up.
I'm not playing around, there's something in the water.
เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ตัดสินใจทำเรื่องสุดอันตรายเพื่อผลักตัวเองให้ออกจากสถานะมนุษย์ชายขอบจักรวาล
You sure you want to do this?
นั่นก็คือการเข้าไปในซากของสถานีอวกาศเพื่อหาของมีค่าไปขาย แต่ทว่าสถานที่แห่งนั้นคือกับดักของอสูรกายที่เฝ้ารอเหยื่อให้มาติด ทำให้พวกเขาได้พบกับตัวประหลาดเอเลี่ยน เรน นางเอกของเรื่องต้องหนีตาย ทำยังไงก็ได้เพื่อให้มีชีวิตกลับไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Alien Romulus วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
Tomorrow, tomorrow. I don't know what to do.
ความรู้สึกหลังดูของผมเลยก็คือโคตรลุ้นลุ้นแบบลุ้นเยี่ยวเหนียวอ่ะ ขออนุญาตใช้คำนี้เลย คือการเผชิญหน้าของตัวละครมันชวนกดดันไปหมดเลย แล้วเราก็เกิดคำถามแล้วก็ทึ่งไปกับตัวละครว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วเอาไงต่อดีวะเนี่ย เฮ้ยแล้วถ้าเอเลี่ยนโผล่มาเอ้ยเราจะรอดได้ยังไงวะเนี่ย
I don't know, there's just something in the fucking water.
Something in the water.
บวกกับงานภาพที่มันมืดๆเนี่ย โอ้โห สร้างความน่ากลัวที่เราไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอ่ะ คือมันระแวงมากเลยครับ แนะนำให้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับเรื่องนี้ได้อรรถรสเต็มที่ ยิ่งดูในโรงเลเซอร์ได้ยิ่งดีครับ นอกจาก Alien Romulus เนี่ยมันจะเป็นของขวัญเพื่อแฟนหนังเอเลี่ยนแล้วนะ เพราะว่ามันเคารพต้นฉบับมากนะ ตรงที่สยองก็สยองจัดเต็ม แอคชั่นก็สะใจมาก แม้จะมาน้อยแต่ก็แบบสะใจจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นครับ มันเป็นหนังไซไฟสยองขวัญน้ำดีแห่งปี ประจำปีนี้เลย ที่ต่อให้คุณไม่รู้จักเอเลี่ยนเลย ก็จะ enjoy ไปกับมันได้ครับ
Welcome to the Romulus Space Station.
แม้ตัวหนังจะอยู่ในช่วงภาค 1 และ 2 แต่ก็ไม่ได้เอาเนื้อหาตรงนั้นมาสานต่อเปิดมุมมองเชื่อมต่อจักรวาลอะไรขนาดนั้น enjoy ได้อย่างเต็มที่ คุณจะได้ลุ้นตัวเก่งแล้วก็ได้ enjoy กับเนื้อเรื่องแบบเข้าใจทุกอย่างแน่นอน เราจะได้ตกใจ แล้วก็ตั้งคำถามไปพร้อมกับพวกตัวละครวัยรุ่นเลยครับว่าเฮ้ย facehugger มันมาจากไหนวะ และทำไมสถานีอวกาศแห่งนี้มันถึงชวนผวาขนาดนี้ เหมือนกับที่ตัวละครภายในเรื่องเนี่ยมันสงสัยเลยครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนเอเลี่ยนก็บอกเลยว่าฟินแน่นอน เพราะหนังจะพาเราไปสำรวจสถานีอวกาศที่เหมือนกับหนังภาคเก่าๆเลย ผมในส่วนตัวเล่น Alien Isolation มาครับ และใครที่เล่นมาเหมือนผมนะ โอ้โห ต้องมีเฮ้ยบ้างแหละ เฮ้ย อันนี้เหมือนในเกมเลย อันนี้ก็เหมือนในเกมเลยแบบคือแบบมันมีจุดสังเกตสำหรับแฟนหนังเยอะมากๆ ความดีงามต่อมาก็คือบทภาพยนตร์ที่ในรอบนี้เนี่ยจะเน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นที่กระเสือกกระสนค้นหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม คือมันมีแรงผลักดันของตัวละคร ไม่ใช่แค่กลุ่มล่าท้าตายแบบโง่ๆที่ทำอะไรโง่ๆแล้วก็มาตายแบบในหนัง slasher ยุคก่อนเนาะ พวกเขาเนี่ยมีหัวใจรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็หวาดกลัวแค่ไหนที่ชีวิตตัวเองต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งก็ตามสูตรหนังแนวนี้เลยก็คือ ต้องมีตัวปากหมาครับ มีตัวไม่ทันคน มีตัวพ่อพระแม่พระ แต่ทั้งหมดนี้โดยรวมแล้วสร้างความบันเทิงให้กับหนังได้ดีมากเลยจริงๆ เราจะได้ติดตามพวกเขาตั้งแต่เข้าสถานีอวกาศเลย จนไปเจอเรื่องแปลกๆ ลามไปยันฝูงเอเลี่ยนคือแบบลุ้นแบบโคตรลุ้นโคตรน่ากลัว สไตล์การเดินเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะแบบเจอปัญหานี้ ถ้าอยากรอดต้องทำแบบนั้น เอ้ยเจอ facehugger นะ ถ้าอยากจะรอดต้องวิ่งนะ มันจะเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้คนดูเนี่ยได้รู้จัก setting ของหนังไปด้วยในตัว แล้วหนังก็จะทวีคูณความบ้าคลั่งไปจนจบ แล้วบอกเลยว่าหนังไปไกลมากๆนะ ไม่ใช่แค่รอดจาก Xenomorph แล้วจะรอดตลอดทั้งเรื่องนะจ๊ะ ด้านการแสดงก็หายห่วง เพราะเราจะได้เห็นเคลลี่สเปนี่แบกหนังทั้งเรื่องเลย ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ดีนะ แต่ว่าไคลี่กับบทเรนที่เธอได้รับเนี่ยแม่งเดือดจัดๆได้เห็นการดิ้นรนของมนุษย์ตัวเล็กๆแบบสะใจ เหมือนในเนื้อเรื่องเนี่ยเธอจะอายุ 12 เองมั้ง ผ่านการแสดงที่แบบโอ้โหเข้าถึงบทบาทมาก ทั้งกรีดร้องเสียใจกับการสูญเสีย หยิบปืนมาสู้มาสาดกระสุนแบบไม่ยั้ง โอ้โห นางแบกของหนังต้องให้เธอเลย ส่วนเดวิดจอห์นสันที่รับบทแอนดี้ spoil นิดนึงนะว่าเขาเล่นเป็น droid คือเอเลี่ยนมันก็เป็นหนังโลกอนาคตนะ มันก็ต้องมีหุ่นมนุษย์เทียมบ้างแหละเนาะ ซึ่งบทบาทของเขาเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อหนังมากๆ อยากให้จับตามอง 2 ตัวละครนี้ไว้ให้ดีนะครับ ในด้านขององค์ประกอบอื่นๆ ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยม เพลงบรรเลง sound ประกอบ ปลุกเร้าคนดูให้ลุ้นระทึกแบบไม่ติดเบาะกันเลยทีเดียว เอฟเฟกต์ต่างๆ สมจริง สยอง ดูไม่แฟนตาซีจนเกินไป สมแล้วที่เป็นราชาแห่งหนังไซไฟสยองขวัญ ที่สำคัญพวกหุ่นทำมือทั้งหลาย animatronic ทั้งหลาย โอ้โห ใช้งานได้ดีมาก ไม่ได้ออกมาโฉงฉางเอาสะใจ เน้นโผล่มาน้อยแต่สยองขวัญแบบตัวเกร็ง Xenomorph เนี่ยน่ากลัวมากๆนะ ยิ่งเป็นหุ่นจำลองแล้วเอามาถ่ายอ่ะ คือมันสร้าง reaction ความกลัวของเหล่านักแสดงได้แบบจริงๆเลย ไม่ fake เลย อันนี้ดีมากๆ Alien Romulus คือหนังสยองขวัญไซไฟของจริงแห่งปี 2024 ที่ในภาพรวมคือสนุก สร้างอารมณ์ร่วมให้กับคอหนังได้เป็นอย่างดี แต่ตัวมันก็ยังมีแผลอยู่บ้างประปรายตามสไตล์หนังตลาดนะหนึ่งเลยก็คือตัวละครน้อยครับ ข้อดีมันก็มีนะ คือตรงที่บทมันจะทั่วถึงมากๆ แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าหากว่าใครคาดหวังที่จะได้เห็นซีนโหดๆเอเลี่ยนไล่ล่ามนุษย์ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ดูจากตัวอย่างใครรอดบ้างไม่รอดบ้าง เผลอๆเรารู้หมดแล้ว ใครตุยบ้างแล้วตุยยังไงเนี่ย โอ้โห เราก็ได้เห็นในตัวอย่างไปหมดแล้วอะคือเสียดายมากเลย เพราะงั้นในหนังมันเลยไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เรื่องใครจะอยู่ใครจะไปขนาดนั้นครับ และนี่ก็คือคร่าวๆของจังหวะจะรีวิว Alien Romulus ย้ำนะครับว่าใครไม่รู้จักกับแฟรนไชส์ภาพยนตร์นี้เลย สามารถเข้าไปดูได้ เข้าใจแน่นอน สนุกกับการชมภาพยนตร์แน่นอนครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนัง ฝากกดไลค์คลิปนี้ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์ นอกจากนี้จังหวะจะหนังยังมีช่องทางอื่นๆให้ติดตามด้วยนะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ